สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดๆกันเลยนะคะ กับชนะสื่อแหล่งคาตานะอะไรสักอย่างโอเค เป็นท่าทางนะคะ จริงๆสวยมากเลยนะคะ น่าจะเอาแค่ท่าทางไหมทุกคนคาตานะไม่น่าจะเอานะ เพราะว่าช่วงนี้เราแบบ ยาจกอะตรงๆเลยนะ 75 เพชรค่ะไป มากที่สุดนะคะเป็น 10 โทเค็น ครั้งแรกนะคะ 13 โทเค็น 300 โทเค็นอยู่อีกไกลอยู่ <laughs> ไกลอยู่นะคะโอ้โหวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะไม่ได้เปิดกล้องเพราะว่าอาบน้ำแล้วนะแบบเตรียมตัวจะนอนแล้วแล้วก็เห็นพอดีโอ้โหหนึ่งยับเลย แล้วก็แบบว่ามาพอดีก็เลยสุ่มๆซะหน่อยนะอยากให้ทุกคนนะคะที่เราดูนะ เราเป็นคนดีอยู่นะแกเอาจริงปะ300นะคะ300อุ้ยลืมจดเพชรนะแกนั่นแหละนะ191889888ไหมใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ย้อนไปไม่ทันแล้วฮะบอกเลยว่าหนึ่งล้วน โอ้โห ใครที่จะสุ่มวันนี้นะคะ คิดดีๆนะ <laughs> ว่าคุ้มค่ะว่าคุ้มคิดดีๆว่าคุ้ม มาดิ173แล้วว่ะ182แล้วว่ะเอาดิอันนี้คือแบบหนึ่งล้วนเพิ่ม2มา1เอาว่ะโอ้ย200แล้วทุกคน โอ้โห300ไกลอยู่นะคือจะไม่ออกคาตานะเลยเหรอคือเอาใส่ตู้มาทำไมเอ่ย เอาใส่ตู้มาทำไมเอ่ยอยากได้สีนี้เราคิดว่าสีนี้สวยเพื่อนๆคิดว่าสีไหนสวยระหว่างสีนี้กับสีนี้อันไหนสวย เราชอบสี สีเหลือง โอ้โห300โทเค็นไม่ได้อะไรเลยเหรอ เฮ้ยเอาดีๆ ใกล้แล้วทุกคน เพชรใกล้จะหมดแล้วฮะครั้งสุดท้ายเดี๋ยวนะขาดอีก9โทเค็นทุกคน ปาบขาดอีก1โทเค็นกวน ปาบเขาให้โอ้โห300เป๊ะ รวมๆทั้งหมดนะคะบอกเลยว่าไม่ได้คาตานะนะโอ้โห สุดจัดจริงๆเลยกิจกรรมนี้ก็เดี๋ยวแลกท่าทางนี้ไปเลยนะคะเอาจริงๆว่าท่าทางแบบได้อยู่นะคือแบบเวอร์อยู่นะหรือเอาคาตานะดีทุกคนแต่ว่าเรามา300แล้วอะเราก็ต้องแลกท่าทางปะ ทั้งหมดนี้นะคะ 2,190 เพชรนะคะสำหรับเราว่าแพง 2,190 เพชรนะคะกับท่านี้เลยปาดาบอย่างเท่นี่เลยนะคะ เฮิบเขาให้ แกสวยอยู่นะเอาจริงๆก็ดูเวอร์วังอะแต่ถามว่าแบบ มันเหมาะกับ 2,000 ไหมเราคิดว่าแพงมาก โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวทุกคนน่าจะเห็นคาตานะสีม่วงในช่องอื่นๆแล้วนะคะเดี๋ยวทุกคนจะมาเห็นนี่ในช่องของเราสีทอง ตอนนี้มี 8,700 เพชรนะคะ ใช้200โทเค็นค่ะไปกันต่อ ไปกันเลย ไปกันต่อ <laughs> แกแอบแพง จริง อันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ครึ่งไหนนะยังไม่ถึง150ค่ะ โอ้โห1มี2โอ้1ล้วนบวก3
สุ่ม ID หมวก F ราคา 9 บาทจะได้จริงไหมมาสุ่มกัน ได้เกลือ สุ่มต่อ 5 ครั้ง ได้เกลือ 5 ครั้ง สุ่มต่อ 10 ครั้งเลยละกัน เฮ้ย ได้แล้วทุกคน เข้าเกมมามีหมวก F จริงๆด้วยใครงบน้อยแต่ดวงดีลองจัดเลยนะ เว็บแจก ID ทุกวัน และมีบริการเติมเพชรเพียงใช้ UID และรหัส Free Fire ขายด้วย ราคาดีมาก เพจร้านมีโค้ดสุ่มแจกรหัสฟรีด้วยนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
แกเอาจริงๆ ขออนุญาตนะคะ GM เพิ่มนะคะ เพิ่มโทเค็นได้ไหม <laughs> คือแบบว่าเยอะมากเลย โอ้โห จัดไป ลอง122แล้ว 130แล้วค่ะ ว้าว ไปกันเลย เราจะหมดเท่าไหร่นะทุกคน ไม่หยุดครับ โอ้โห1ล้วนเลยค่ะ ไปกันต่อ ตอนนี้167แล้ว178แล้ว โอ้โห185ค่ะ สงสัยต้องสุ่มอันนี้แหละ เป๊ะเลย ค่าดิกซี่ค่ะทุกคน กด1ไปเลยแล้วกัน ปั๊บ เอ้ยค่ะอีกหนึ่งอุ๊ย ได้3ด้วยอ่ะ อุ้ยเลย โอเคค่ะ แลกเลยแล้วกันนะคะ ฟิง คาตานะสีทอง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  หมดไปอันนี้หมดไป 1,605 เพชรค่ะทุกคน เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาเจอกันกับนี่เลยค่ะ <laughs> แล้วก็กำลังจะดันไปนะคะ เพราะว่าเพื่อน ยิงตุยไปแล้ว เอาจริงๆปะฟันคาตานะไม่เป็น มาค่ะ เจอ ลองดู มันก็ไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ ใช้ปืนดีกว่า <laughs> อันนี้คือ จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าใช้คาตานะฟันเนี่ยเสียงยังไง เอฟเฟกต์แบบไหนนะคะ อันนี้เราเติมศัตรูนะคะ แล้วก็พันยาไปก่อน เขาใช้อันนี้มาด้วย อะไรตัววาร์ปอะ ฟันเป็นยังไง ตุยเลย เราบอกแล้วว่าใช้ปืนดีกว่า <laughs> อุ้ยแกตลกปะ คือแบบ เอาจริงๆนะ ใช้ปืนดีสุด พันยาก่อน เฮ้ย หลังเข้าอีก เอายังไม่พันยาเลย เฮ้ย น้องคนนี้คุ้นๆนะคะ เหมือนจะเป็นน้องบอส มานี่ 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 น้องบอส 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 ไปไหนเรา ไปไหนเรา โอ้ เลือดพี่ก็ไม่มีน้อง น้องจะพาพี่ไปหาเพื่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ๊ะ นั่นนั่นยิงหนึ่งนัดแล้วก็วิ่งหนี นั่นนิสัย น้องรอพี่ด้วยน้อง น้องพี่วิ่งไม่ทัน เอาเพื่อนเราตุยเอาเรา <laughs> คือมันยากอะแก โอเคค่ะต่อมาเลยอุ๊ยข้างล่างเอ้าเรียบร้อยเพื่อนเราตุยคือเราจะให้เพื่อนเราเนี่ยค่ะเสิร์ฟคิวให้เป็นคิวฟันคาตานะนะ โอ้โหแต่ว่ายากนะคะเพราะว่าส่วนตัวฟันคาตานะไม่เป็นด้วยนะคะส่วนหนึ่งใครที่ฟันคาตานะเป็นนะคะสอนด้วยนะคือเราไม่เข้าใจเลยมันฟันยังไง ใช้ปืนจบ เพื่อนตายไปทีเดี๋ยวเพื่อนตายใหม่สับไปหนึ่งทีเป็นไงคะ บอกเลยว่าเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากเวลาสับอะ แต่ว่าอันนี้ยังแบบว่าคาตานะอันนี้นะคะออกแนวแบบว่าสวยนะคะสวยแล้วก็เปลี่ยนรูปร่างนะคะรูปแบบใหม่เปลี่ยนเสียงใหม่นะคะแล้วก็แถบชื่อสังหารด้วยนะ สวยมากๆเลยนะคะจะเป็นแบบออกแนวปีกนก จะมีสีม่วงนะคะแล้วก็สีนี้นะคะส่วนตัวชอบสีนี้มากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าสีม่วงเนี่ยมันมืดมืดเกิน แล้วเราก็เห็นหลายช่องแล้วนะคะที่เขาใช้สีม่วงเราก็เลยใช้สีนี้นี่เองแต่จริงๆแล้วส่วนตัวเราชอบสีนี้มากกว่าจริงๆเสียงก็ไพเราะนะคะไพเราะกว่าเดิม ก็วิ่งขึ้นเขาไปค่ะอันนี้เพื่อนเราเปิดล่าแล้วนะคะเราจะได้แบบมีคิวเราจะได้แบบว่าเอาคาตานะฟันเขาสักทีนึงนะคะ คือจากตอนนี้คือรอมานาน โอเคอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมาให้เราฟันหน่อยจ้ามาให้เราฟันหน่อยจ้าเอา เพื่อนเรายิงตุยไปแล้วมั้งอุ๊ยอุ๊ยเจอ มาสิมาสิ เนี่ยมันกดยาวๆแล้วมันไปช้ามันเดินช้า กดทีเดียวเอ้าเอ้าเนี่ยเราลองกดทีเดียวดูแล้วก็ไม่ไปทีนี้ นี่เรียบร้อยเย้ ชึบเขาให้ เอฟเฟกต์เห็นไหมเห็นเอฟเฟกต์เมื่อกี้ไหมเวอร์อยู่นะเก อุ้ยเพื่อนเรามีตีน แบบนะอุ้ยนี่ไง มาเจอหน่อยรู้จักไหมจ๊ะคาตานะจ้ะอันนี้คือคาตานะปิเออ โอะ ขอโทษทีนะคะ วันหลังอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรคะเปิดก่อนได้ปูดเนาะ <laughs> ตามสเต็ปนะคะเปิดก่อนได้ปูดก็เรียบร้อยค่ะ มาเลยไปกันต่อไม่รอแล้วนะอันนี้นะคะเป็นคาตานะนะคะแห่งเงา มีสีทองนะคะสีม่วง2อัน แล้วแต่นะคะ ใครที่ชอบนะคะ เราก็สุ่มคาตานะกับท่าทางไปนะคะ มีใครแบบว่าเหมาหมดเลยไหม เราคิดว่านะคะท่าทางแอบแพงอยู่นะ
ไปตรงนั้น
ก็เลยไม่ได้สุ่มหมดนะคะ จริงๆถ้าไม่แพงมากนะคะ ก็สามารถที่จะสุ่มหมดได้ นะคะ แต่อันนี้น่าจะเจ็บเจ็บหนักเจ็บลึกเจ็บจริงนะคะ น่าจะเอาไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ไปอ่ะ ก็คือเราต้องเปิดเมาส์มานะ ปุ่มออกเราไม่ได้ตั้งอ่ะเพื่อนๆ เราก็เลยต้องเปิดเมาส์แล้วกดเอา ไปค่ะ แว้นไปค่ะ ข้างหน้ามีศัตรู เรากำลังจะไปล่าคนที่เราเปิดไว้ นี่ อยู่ไหนนะ อุ้ยเจอ ข้างหน้า ยังไง ยังไง หลังต้นไม้ อุ้ย ชนไอวอลไปเลย อุ้ย เอ้ย แหน่ แหน่ เห็นไหม เขาปิดอ่ะ เฮิบเชิบ อะเจิบเจิบ เรียบร้อยค่ะ เชือดเขาให้ โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการนะคะ
เฮ้ยโถมไปแล้วพี่สี่ตัวเลย
ดาวหนึ่ง
ไม่ใช่สี่ดิสองตัวอีกสองตัว
นั่นไม่ถอดเลย ได้ปะแนน เต้นเต้นเต้น
เฮ้ย
เต้นเต้นเต้นเร็วเต้นเต้นเต้น
ลองเลย
นั่นนั่งอ่ะ มันต้องยืนอ่ะ
ลุกมาเต้นใหม่เดี๋ยว <laughs> กำลังจะดีดไป ตาย สามตัวเลย เออของกู
ไปกันต่อ
สามสี่ตัวเลย
ไม่โดน
เอาเลยเอาเลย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 เจ็บ ยิงใหม่ขวาตัวขวาก่อน สวยเอาวะ สวนเลยเล่นเลย สวยเฮ้ยมาจุ๊บมันมาจุ๊บมันเย้จุ๊บมันจุ๊บมันจุ๊บมัน
เอาดาวพูดมา
ตายวอลแบงหลังมันจุ๊บไปในวอลหน้า ในวอลปัญญา เอ็มเจมาเล่นดิ ไหนวอลน่ะ ไหนขึ้นแบงบนดิ ขึ้นได้เลยเออมันอยู่ในวอลน่ะ
เอาดูเท่ไหม
มันออกไปแล้วพี่ตัวผู้หญิง
เออ
ยังไม่ออกได้ปะ
ไปมาแล้วเอามันเจาะเจาะเจาะนั่นเจาะยิง
โอ้ยยิงไม่โดนโอ้
เต้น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 ก่อนเต้นก่อนเขาชุบ
เดี๋ยวเลย
ขอบคุณนะ
ไปชุบหน่อยเร็วเร็วเร็วไปชุบเขาก่อนเร็วเขาจะเก็บของ
แทงแทงแทง
เจ็บเจ็บนั้นเจ็บ 2 เม็ด2
เจ็บเจ็บเจ็บ
เม็ด2 เม็ด2 เม็ด
เจ็บเจ็บเอ้ย
เอ้ยเอ้ยแอคเลยแอคเลยเงี้ยแอคเลย
ก่อนแอคอย่าลืม
ตอนไหนไม่เห็นเต้นเลยวะ
อันนี้นะคะเป็นเสียงอันนี้แบบเสียงเก่า และอันนี้เป็นเสียงใหม่ค่ะเป็นยังไง คือแบบว่าโอเคเลยนะคะกับ เพชรที่เสียไปนะคะถือว่าคุ้มอยู่ใครที่จัดแล้วนะคะเมนมาบอกกันได้นะคะว่าหมดไปกี่เพชรนะคะส่วนของเราย้อนไปต้นคลิปเลยใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊ม
First blood.